ก็กล่าวหาเรานะครับซึ่งเป็นกล่าวหาที่ยาวนานมากคือว่าเราเป็นพวกเถื่อนทำเหล้าเถื่อนถ้าบอกว่าเถื่อนเถื่อนคืออะไรอันนี้เป็นคำถามกลับนะครับผมคิดว่าข้าวก็ของเราลูกแป้งของเราความรู้ของเราแล้วเราทำเราก็ทำบริโภคทำดื่มกินตามวิถีวัฒนธรรมของเรามันเถื่อนตรงไหนเราเนี่ยมันมีชีวิตไม่ได้แตกต่างกับคนเรามีความผูกพันกันมาโดยตลอดแล้วก็เราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของสังคมนะถ้าสังคมบ่มีเหล้าผมว่าสังคมพิการครับไหว้ผีไหว้พ่อไหว้แม่แม่นเบิดครับประเพณีทุกอย่างมีเหล้าเป็นตัวนำครับเราไหใกล้โตมันบ่ได้มีมือนี่ครับมันมีมาโดนเป็นเรื่องของชุมชนเป็นเรื่องของท้องถิ่นที่เขาต้องเป็นเจ้าของแล้วเขาต้องใส่ความเป็นเจ้าของเนี่ยกับวิถีวัฒนธรรมกับประเพณีของเขาซึ่งชนเผ่าในสังคมไทยในมหาศาลเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยก็มีวัฒนธรรมของการเฮ็ดเหล้าของชนเผ่าแทบทุกชนเผ่าสำคัญคือความเข้มแข็งที่มันมีอยู่เพียงแต่ว่ากฎหมายฉบับเดียวเนี่ยไปเอาอำนาจเอาสิทธิจากเขาไปอันนี้คือสิ่งที่เลวร้ายที่ผ่านมาของสังคมนี่เขาเรียกร้องอย่างเดียวคือว่าอำนาจและเสรีภาพของเนี่ยต้องขึ้นมาองค์ความรู้ภูมิปัญญาบางเนี่ยต้องกลับขึ้นมาสู่ชุมชนต้องกลับขึ้นมาสู่ท้องถิ่นเพื่อให้เขาเนี่ยครับมีอิสระในการที่จะใส่องค์ความรู้มีอิสระที่จะใส่วัฒนธรรมความเชื่อของเจ้าของโดยผ่านเงื่อนไขการเฮ็ดเหล้าเขาต้องการซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้เยอะเพราะเขาใส่เชื้อเพลิงแบบบ้านๆใส่ฟืนบ่ได้ใส่แก๊สบ่ได้ใส่น้ำมันน้ำนี่เขาก็ใส่น้ำประปาของชุมชนแต่ว่าน้ำผสมเราเนี่ยเขาเอาน้ำบ่อเหล้าคูนเนี่ยตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรสัญลักษณ์ของขอนแก่นแล้วดอกคูณเอาชื่อคูณแล้วกันประมาณนี้นะเราก็เลยว่าเออเอาคูณจะออกมาแบบไหนเราก็ยอมรับแบบนั้นเขาก็เลยไปเอาดอกคูณมาเป็นมาเป็นสัญลักษณ์ใช้ขวดนี่แหละครับเดี๋ยวมาเปิดก๊อกตรงเนี้ยก็ใส่เหล้าไปในไปนี่แล้วก็เปิดก๊อกคือบรรจุแบบพื้นบ้านอ่ะภูมิปัญญาเรื่องการปั้นแป้งก็คือยีสต์แห้งธรรมดาแต่ว่าเป็นองค์ความรู้ที่มันถูกถ่ายทอดมาพอทำลูกแป้งได้นะครับก็เอาลูกแป้งที่เป็นยีสต์แห้งนี่แหละไปหมักบ่มกับข้าวทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดทั้งผลไม้ทั้งอะไรได้หมดเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสูตรการหมักของใครนี่คือระบบการกลั่นก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเทคนิคของแต่ละคนก็จะแตกต่างตามความรู้ตามภูมิปัญญาแต่สำหรับเหล้าคูนเนี่ยกลั่นแบบนี้เลยอย่างที่เห็นเพียงแต่ว่าการกลั่นก็จะมีเทคนิคของใครของมันว่าจะใช้ไฟประมาณเท่าไหร่ระดับไฟเท่าไหร่ความร้อนประมาณอะไรคือเรามีความชำนาญที่จะกำหนดตรงนี้ได้แล้วจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำหล่อเย็นเนี่ยน้ำร้อนขนาดไหนจะต้องเปลี่ยนแล้วจะเอาดีกรีจากไหนไปถึงไหนอันนี้เราก็ต้องมีความชำนาญเข้าใจมันซึ่งกรณีของเหล้าคูนก็จะใช้เทคนิคแบบนี้จากที่เราแต่ก่อนนะการวัดดีกรีเนี่ยต้องใช้ มิเตอร์วัดเนาะใช้ประหลอดวัดทุกวันนี้เราทำจนเอานิ้วจุ่มเราก็รู้แล้วว่าดีกรีประมาณเท่าไหร่เอานิ้วดีดใส่ไฟขนาดเนี้ยติดไฟขนาดเนี้ยดีกรีเท่าไหร่มันกะได้ประมาณนั้นเหล้าดีหนึ่งถ้าเรากันแล้วกลิ่นไม่มีบูดดีกรีดีรสชาติดีตัวนี้ก็ดีแล้วเบื้องต้นเนื่องจากเหล้าเนี่ยมันจะวัดกันอยู่ที่ความบริสุทธิ์ของดีกรีแล้วก็มาเจือจางด้วยระบบการเจือจางที่เราต้องการแต่ก็ต้องเจือจางด้วยน้ำกลั่นจากหม้อเดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่าเราจะใช้ดีกรีเท่าไหร่รสชาติที่เราต้องการเท่าไหร่ก็เอาตัวเองเป็นตัวกำหนดเหล้าไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือง่ายเลยก็คือว่าหนึ่งการเดินของเชื้อไม่สมบูรณ์พอเดินของเชื้อไม่สมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเชื้อตัวอื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์เป็นอะไรเท่าที่ทำให้เหล้ามันเละเหล้ามันกลิ่นไม่ดีกลิ่นไม่หอมละมุนประมาณนี้ก็จะถือว่าไม่ดีแล้วยิ่งถ้าไปกลั่นออกก็จะมีหลายเรื่องที่มันไม่ดีนะอันที่หนึ่งถึงเหล้าดีแต่พอมันกลั่นไม่ดีมันก็ไม่ดีอย่างกลั่นแล้วไหม้การกลั่นแล้วไหม้ตกตะกอนไหม้ก้นเนี่ยเหล้าก็แทบกินไม่ได้แต่ว่าความเมามีไหมมี คนส่วนหนึ่งก็คิดว่าไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องของวิถีวัฒนธรรมไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาก็กล่าวหาเรานะครับซึ่งเป็นกล่าวหาที่ยาวนานมากคือว่าเราเป็นพวกเถื่อนทำเหล้าเถื่อนถ้าบอกว่าเถื่อนเถื่อนคืออะไรอันนี้เป็นคำถามกลับนะครับผมคิดว่าข้าวก็ของเราลูกแป้งของเราความรู้ของเราแล้วเราทำเราก็ทำบริโภคทำดื่มกินตามวิถีวัฒนธรรมของเรามันเถื่อนตรงไหนอันนี้เราเราถามกลับนะครับซึ่งการทำต่อผมคิดว่ามันดีด้วยซ้ำเนื่องจากว่ามันเป็นความรู้มันเป็นเรื่องภูมิปัญญาที่จะต้องถ่ายทอดให้กับคนอีกรุ่นหนึ่งถ้างั้นนะครับถ้าเราเอาคำว่าเถื่อนอย่างเดียวก็จะทำให้เราเนี่ยละทิ้งคุณค่าของความรู้ทำให้องค์ความรู้ตรงนี้สูญไปเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ และสิ่งที่เราคิดว่านอกเหนือจากนี้ก็มีหนักๆด้วยนะครับว่าในช่วงที่เราคิดว่าเรามาทำผลิตเหล้าช่วงแรกๆเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือระเบียบข้อกฎหมายที่มันมีเนี่ยเป็นระเบียบที่ค่อนข้างที่จะคนปกติธรรมดาที่เป็นชาวบ้านเนี่ยทำไม่ได้เลยด้วยรายละเอียดที่ต้องระบุรายละเอียดที่ต้องแก้ไขบางเรื่องนะครับแค่ฉลากแค่การตรวจวัดดีกรีมันต้องใช้เวลาหลายรอบกว่าที่จะมีการรับรองที่จะให้เราผ่านว่าเป็นเหล้าที่มีมาตรฐานทั้งๆที่ของเราเนี่ยข้าวก็เป็นข้าวอินทรีย์หม้อต้มก็เป็นหม้อต้มที่บางชุดนะเป็นหม้อต้มที่ทำจากหม้อดินน่ะซึ่งเป็นเรื่องของความรู้โบราณเลยซึ่งว่าพวกนี้มันต้องอนุรักษ์รักษาเพื่อที่จะให้เห็นถึงคุณค่าในการที่จะมาทำหมักเหล้าแต่เขาก็มากล่าวว่าเราเนี่ยไม่มีมาตรฐานไม่มีระบบการผลิตที่เป็นมาตรฐานซึ่งก็เชื่อว่าเหล้าเราทำแบบนี้เนี่ย ของดีๆแบบนี้เนี่ยยังไม่มีมาตรฐานแต่เหล้าโรงงานล่ะเราพร้อมที่จะอธิบายนะครับว่าเหล้าข้าวเราเนี่ยมีข้าวสายพันธุ์ไหนทำจากลูกแป้งอะไรมีสมุนไพรอะไรแล้วได้เหล้าออกมาเนี่ยเป็นเหล้าที่คนดื่มกินไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้วเนี่ยกับเหล้าที่บริษัทขนาดใหญ่ที่เขาทำเนี่ยซึ่งผมคิดว่าวันนี้หลายโรงก็ยังไม่กล้าบอกว่าทำจากอะไรด้วยอันนี้คือประเด็นปัญหานะครับ เราจะทำยังไงให้ความรู้ตรงนี้ยังมีคนสืบทอดยังมีคนสนใจที่จะรักษาแล้วก็พัฒนามันแล้วก็นำไปสู่การเผยแพร่ให้กับคนรุ่นต่อไปอันนี้คือสิ่งที่คิดก่อนหน้านี้แต่ว่าช่วงหลังมามันก็มีพอไปทำแล้วเอาไปขายมันขายได้นะครับซึ่งขายได้เนี่ยถามว่าเราต้องการขายไหมก็ต้องขายเพื่อที่จะให้ครอบครัวให้กลุ่มที่เราทำร่วมกันผมไม่ได้อยู่คนเดียวเขาทำเป็นเครือข่ายทำเป็นกลุ่มซึ่งมีสมาชิกอยู่ยี่สิบกว่าครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีรายได้เพิ่มนิดหน่อยจากเดิมซึ่งสิ่งที่เราต้องการเพิ่มก็คิดว่าอันที่หนึ่งเลยสำคัญคือราคาข้าวมันไม่ดีถ้ามันแปรรูปทำอย่างอื่นได้ได้มูลค่าเพิ่มเราก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเราด้วยและต่อพี่น้องเครือข่ายสมาชิกด้วยสิ่งที่เราคิดว่าตรงนี้มันจากจุดเล็กๆแล้วมันนำไปสู่การยกระดับและทำให้คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นมันมีรายได้เนี่ยของชุมชนไม่ต้องไปพึ่งรอคนอื่นทั้งๆที่เรามีภูมิปัญญาเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญกว่า